ดูเรื่องของแกนนำเสื้อแดงกันบ้าง วันนี้รองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงออกมายืนยันค่ะ ออกมายืนยันบอกว่าการถอนประกันแกนนำคนเสื้อแดงเป็นไปตามกติกา และการพิจารณาตามข้อเท็จจริงของศาลโดยรัฐบาลไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยว หรือกลั่นแกล้งแต่อย่างใด นี่เป็นคำพูดของรองรัฐมนตรีด้านความมั่นคงนะคะพี่น้อง ก็ไปถอนประกันตัวเสื้อแดงโดยอ้างว่าเป็นไปตามกติกาและพิจารณาตามข้อเท็จจริงของศาลนะฮะก็ทำให้เสื้อแดงนั้นได้ถูกปล่อยตัวออกมานะฮะคุณสุเทพเทือกสุบรรณรัฐมนตรีด้านความมั่นคงพูดถึงกรณีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ยื่นถอนประกันการปล่อยตัวแกนนำกลุ่มคนเสื้อแดง 9 คน บอกว่าทุกอย่างต้องดำเนินการตามกติกา ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของศาลยืนยันว่าไม่ใช่การกลั่นแกล้งแต่เป็นการทำตามข้อเท็จจริง ส่วนการที่กรมฐานราบที่ 11 รักษาพระองค์แสดงพลังพร้อมปกป้องสถาบันนั้น ก็เห็นว่าเป็นการทำหน้าที่ของแต่ละฝ่าย ซึ่งหากต้องการให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อย ทุกฝ่ายต้องช่วยกัน ยืนยันว่ารัฐบาลทำตามหน้าที่มาโดยตลอด ส่วนพรรคร่วมรัฐบาลที่นำสถาบันมาอ้างอิงนั้นไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์แต่ขอเดินตามแนวทางของนายกรัฐมนตรีที่ไม่มีผลประโยชน์แอบแฝง นอกจากต้องการให้บ้านนั้นอยู่อย่างรอดปลอดภัย โดยไม่ให้ใครมาทำการมิบังควร นอกจากนี้นายสุเทพยังย้ำว่าการยุบสภาก็ยังอยู่ในช่วงเวลาเดิม และจะไม่ขอวิจารณ์การตั้งพรรคใหม่ของพลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตประธานพรรคเพื่อไทย และนายเสนาะเทียนทองหัวหน้าพรรคประชาราชแต่ก็พร้อมต้อนรับกับพรรคการเมืองทุกพรรคที่จะเข้ามาทำงานบ้านเมืองให้กับบ้านเมืองเนี่ยนะคะพี่น้องฟังคุณสุเทพพูดแล้วรู้สึกทำแม่งแปลกๆไหม การถอนประกันตัวแกนนำเสื้อแดงไปตามกติกาพิจารณาตามข้อเท็จจริงของศาลยืนยันไม่ได้กลั่นแกล้ง แต่การที่ไปให้ปล่อยเสื้อแดงออกมา จากการที่ถูกคุมขังเนี่ยนะคะก็ทำตามกฎกติกาเหมือนกัน ก็มีการ ขอให้มีการปล่อยตัวเสื้อแดงออกมาเหมือนกันนะเพื่อความปรองดองเหมือนกัน ก็เลยงงว่าตกลงแล้วการถอนประกันตัวกับการไปเอาเสื้อแดงออกมาอันไหนมันถูกกันแน่ใช่ไหมใช่พี่น้องนะอันนั้นก็ถูกอันนี้ก็ถูกไม่ได้กลั่นแกล้งไม่ได้ ดำเนินการโดยความลำเอียงแต่อย่างใดแต่ทำไม่ทำกฎกติกา บอกว่าไปเอาเสื้อแดงออกมาก็ทำตามกฎกติกาจะให้เสื้อแดงกลับเข้าไปมันก็ตามกฎกติกาแล้วตกลงว่าอันไหนมันถูกอันไหนมันผิดกันแน่ใช่ไหมใช่พี่น้องนะก็งงๆอยู่เหมือนกัน